โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว LINE Rangers กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDCX2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าเคนนะครับผมนะครับตัวนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันน่าปั้นหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับผม ชื่อเต็มๆก็คือ ริวงูจิเคนนะครับผม ก็เป็นร่าง ultra นะครับผมซึ่งผมทำคลิปสุ่มไปนะครับ ใช้ตั๋วประมาณ 55 ใบนะ ออกตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ผมมาได้ อะไรอะชื่อมันนะเดี๋ยวผมขอไปดูชื่อมันก่อนจำชื่อมันไม่ได้นะครับ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ทาเคมิจินะครับผมได้ตัวนี้มาแต่ไม่ได้ธาตุไม้นะครับ เป็นมันจิโร่นะครับ ซึ่งออกยากมากนะครับ ตัวนี้มันก็ถือว่าเก่งนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ไปครับผมก็ตัวนี้ถามว่ามันดีไหมผมว่าดีนะครับ ดีนะ มันดียังไงนะครับผมก็เป็นสายพลังนะ เป็นใครไม่มีตัวชนก็สามารถพึ่งพาได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทักษะคร่าวๆของมันเลยนะครับผม มาทักษะที่ 1 ก็เป็นสร้างความเสียหาย 2,600% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ ก็คือมี damage นะครับ แต่ไม่ทะลุอมตะนะครับ ก็เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูไปแนวหลังนะครับ ก็ skill คล้ายๆเอเลนนะครับผมก็มี stun ด้วยนะครับทำให้ศัตรูชะงัก 4 วินาทีนะครับ ก็มี stun ด้วยนะโอเค ก็มีสร้าง barrier ในพื้นที่นะครับ 5 วินาทีนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 300% 10 วินาทีนะครับ แล้วก็มี buff เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ 100% นะครับ 10 วินาทีนะครับ ก็ ทักษะที่ 3 ก็เหมือนกันเลยนะครับผมก็เป็นของร่าง hyper นะครับ ก็สร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินาทีนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิต 350% นะครับ 7 วินาที แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 120% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มัน เพิ่มความเร็วให้เพื่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ไปลองที่ stage หลักนะครับ โอเค ใครไม่มีตัวชนผมแนะนำให้ปั้นได้นะครับ ก็คือแบบไม่มีตัวชนนะ สามารถปั้นได้นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองด่านไหนดี ผิดละโอเค400เอา396เหมือนเดิมนะครับผม มา เราก็ใส่ทีมที่1ไปนะครับ แล้วก็เอาเดี๋ยวใส่มันไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ได้มี buff เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม เอาตัวไหนดีนะ เอาเพื่อนมันไปไหม โอเคนี่แหละ ไม่ได้มีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อะไรนะครับโอเค ไปเอาโคลาโบนี่แหละไปด้วยกันครับผม เราต้องทดสอบดูนะ ก็มี damage นะครับคล้ายๆแบบ คล้ายๆเลมอะครับ เลมก๊อปประมาณนั้นเลยครับ เดี๋ยวขอ slow แป๊บนะครับ นะ จึ๊บจึ๊บ แสดงว่ามัน buff เพื่อนอยู่นะครับเห็นไหมอยู่บนหัวมันเห็นปะ นะ buff เพื่อนอยู่นะครับโอเค ไม่ได้ buff ตัวเองคนเดียวนะครับสร้าง barrier ก็ถือว่าดีนะ ตัวนี้ทั้งสองตัวสร้าง barrier นะครับก็มี buff อมตะด้วยนะครับผมนะถือว่าดีนะ skill ถี่ด้วยนะครับผม นะดูดิ ชื่อมันค่อนข้างที่จะแบบอ่านยากหน่อยนะผม เมื่อกี้อ่านไปแล้วผมยังจำไม่ได้เลยทาเคจิมิจินะครับโอ้ชื่อโคตรอ่านยากเลยนะแล้วก็อะไรนะ เคนนะจำชื่อข้างหลังมันก็พอแล้วล่ะครับโอเค ครับผมไปเดี๋ยวเราลองเอาเพื่อนมันออกนะครับโอเค เดี๋ยวนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะปั้นอยู่นะครับผมรอเก็บตัวจุติก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ลองทดสอบนะครับผม เดี๋ยวนะ ลุยครับ เรามาดูว่ามัน stun โดนหรือเปล่านะครับมัน stun ดีไหมนะครับลองดูที่ ชะงักเท่าไหร่4วินาทีป่ะเมื่อกี้เนี่ยวิ่งไวอยู่นะครับผม เดี๋ยวนะ หรือจะมีแต่ buff วิ่งหรือเปล่า ต้องลองดูนะครับ ปึ๊บ แต่วิ่งไวใช้ได้นะเฮ้ย damage ผมว่า damage มันค่อนข้างแรงกว่าตัว เคนนะ เคนนี่มันอาศัย เป็น โคนเพื่อนเฉยๆนะครับ นะ เห็นไหมอันนี้เป็น skill buff อมตะนะครับนะ แต่ไม่ค่อยเห็นมัน stun อ้อนี่ไง stun แล้วครับผม stun แล้ว stun แล้ว stun แล้วเมื่อกี้ stun ให้เห็นแล้ว นะ4วินาทีเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับอยู่บนหัว เห็นไหม รูปอะไรรูป อะไรสักอย่างเป็นรูปลูกบอลนะครับโอเค ไหม stun ดีอยู่นะครับเนี่ยต้องลองใครไม่มีก็ลองปั้น max ดูนะครับแต่ผมไม่ปั้นนะผมจะไปปั้นในตัวเคนนะครับ โอเค ถือว่าดีนะเพราะว่ามันมี buff อมตะแล้ว buff ความเร็วเคลื่อนที่อารมณ์เหมือนแบบมูลดุริยางค์ครับผมประมาณนั้นเลยนะครับ ดีอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเคนผมปั้น max แน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมรอชมคลิปต่อไปได้เลยนะครับผม สามารถปั้นได้นะครับตัวนี้นะ ถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณ ผมให้สัก6แล้วกันนะครับผมเต็ม10นะ ให้6นะครับ ประมาณนั้นเลยครับผม โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ